เหนื่อยเหมือนจะจบแล้ว
เหมือนทั้งคอนเรามาหมดแล้วนะ
เนื่องด้วยครับไม่คาดคิดว่าวันนี้จะกินเยอะ เสื้อที่ใส่มาค่อนข้างครับขออนุญาตถอดก่อนนะ ไม่ไหวแล้วจริงๆมีความแน่นมาก
นั่นไง ถอดเยอะไหมเบน
เอาถอดแค่ตัวนอกฮะ
โอเค
ถอดตัวในดูเลนอาไป อ่ะ สวัสดีก่อนนะฮะสวัสดีเป็นทางการนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
โห เปิดมาก็เหนื่อยเพราะเขาบอกมาว่าให้เป็นธีมเด็กแว้น
ใช่ครับคือสงสัยไหมครับว่า เราแต่งตัวกันแว้นแนวไหนนะฮะ
อ่ะ เริ่มที่โฟกัสมันยังไง
จริงๆเนี่ย นะฮะจริงๆเนี่ยผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับก็จะมีแว้นแบบธรรมดาธรรมดาแต่พอแบบว่าเข้ามากรุงเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยจิในงานนี้ทั้งที
อ่ะฮะ อืม
อยากแต่งแบบว่าเป็นแว้น biker อะไรเงี้ยคือเราไม่มีโอกาสได้แต่งไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากแต่ง
อ๋อ คือ อ๋อคือมาสลับกัน
เท่ๆอะไรเงี้ย ใช่ฮะ
ผมเองก็เหมือนกันนะฮะมีความแบบตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยมีความกรุงเทพมาตั้งแต่เกิด ไม่เคยสัมผัสกลิ่นอายชนบทเลยนะฮะ วันนี้บอกเลยว่าขอเป็นชนบทสักหนึ่งวัน
สลับกัน
ฮะ
สลับกันใช่ไหม
ใช่ อ่ะ
ครับผม
สามเพลงแรกเป็นเมเล่นะครับเปิดตัว
ใช่ฮะ
ก็
ถือว่าอุ่นเครื่อง
ไม่มีอุ่นเครื่อง
ไม่อุ่นเลยใช่ไหมมาเต็มเลย
ดูเผาเครื่องมากเลยอ่ะ
<laughs> เราใช้หัวเครื่องอะไรไหม
อ่ะวันนี้ขอดูหน้าดูตาหน่อยมีใครมาบ้างฮะ
เรียกว่าเช็คชื่อใช่ไหม
อ๋อ เช็คชื่อเช็คชื่อ มี แสดงว่า ชอบสาวเกาหลี
สาวเกาหลี อ่า สยาม
เดี๋ยวแล้วเพลงเนื้อของเบนซ์ล่ะครับ มีเนื้อหมูเนื้อวัวมีเนื้อไก่ด้วยนะฮะ
เนื้อหมู ฟังเป็นร้องจะร้องได้ฮะเนื้อหมูลูกหมูอะไร มันมีหลายเนื้อมากเลย
คือ
เออ
ครับ <laughs> แม่อยู่นู่น
เดี๋ยวขอบคุณครับ
ขอโทษนะฮะเนื้อคู่ผมมีคนเดียวครับ
อะ
อ๋อ
อะไร
เขาชี้นู่นเนื้อคู่อยู่นู่น
ถ้าเนื้อคู่อยู่นั่นก็ดีสิ ก็เลยเป็นมืออาชีพ
ก็เลยมีกำลังใจขึ้นมา
ไม่ใช่ เอานะอย่าเล่นกันอย่างนี้
โอเค
เออ
วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับผมได้มาเล่นที่ร้านมิกซ์นะครับซึ่งก็จะเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วนะครับจากร้านในสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับผมเห็นกันอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม เห็นเบนซ์ไปบ่อยใช่ไหม
เบนซ์ไปบ่อยครับผม ครั้งนี้มาที่นี่ก็ดีใจมาก
ครับ
นะครับแล้วก็ได้มาเจอทุกๆคนนะครับในฐานะ นักร้องศิลปิน
อืม
เนาะก็มีความสุขมากๆแต่ว่าวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้จบอยู่แล้วเรามีเพลงมาให้
ใช่ฮะเราเพิ่ง เริ่มเผาขนกันนะฮะ
ช่วงแรกเนี่ยที่เราร้องไปเนี่ยเป็นเพลงแบบเร็วๆใช่ไหม
ครับ อ่า
พูดถึงธีมเด็กแว้นเนี่ย
ครับ
อ๋อ
อ่ะ
โอเคอาจจะมีปัญหาเรื่องวรรณยุกต์นิดนึงนะ <laughs> ช่วงแรกเป็นช่วงเพลงแบบเร็วๆ
ครับ เร็วๆเออ
ถามโฟกัสด้วยตอนนี้โฟกัสทำไม่ทันจริงๆนะ
เออ ต้องขออภัยในบางลีลานะผม
คิดอะไรไม่ออกขายเอวอย่างเดียวเลยคนเพื่อนผมคนนี้นะ
เฮ้ยเราเจริญรอยตามรุ่นพี่เฮ้ยเออ
อย่างที่บอกคือช่วงแรกเป็นช่วงแบบสนุกสนานไปนะครับ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ช่วงต่อไปเนี่ยเราจะนำเสนอนะฮะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ช่วง
เป็นเด็กแว้นใช่ไหมคือเราเป็นเด็กแว้นถูกปะ
ซึมซับอารมณ์ อ่ะ ครับ
เด็กแว้นก็จะมีอารมณ์ที่แบบอกหัก
มีหลากหลายอารมณ์ มีอารมณ์แบบเศร้าอารมณ์แบบแว้นอะไรเงี้ยใช่ปะ
เดี๋ยวเราไปฟังกันเดี๋ยวไปดูกันว่าเด็กแว้นแต่ละที่แต่ละถิ่นเนี่ยเขาอกหักเนี่ยเขาอกหักกันยังไงและเขาร้องเพลงอะไรกัน
อ่า
เดี๋ยวไปฟังโฟกัสคนแรกครับ
เออ ฮะ ขอบคุณครับจิรโรจน์